ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC เซาะกราวบ่าวไทยบ้านครับ วันนี้เรามาดูเจ้า ศุภกรณ์การช่างครับนี่ เกี่ยวหน้าตั้งครับนี่ เกี่ยวได้เร็วมากเลยครับนี่ ครับ เลดทั้งคันเลยครับคันนี้ เด็ดจริงครับนี่ โอ้สวยครับสวย ศุภกรณ์เจริญการช่างครับ โอ้สวยสวยสวยเลดทั้งคันเลย ครับคันนี้สวยจริงครับคันนี้ ช่วงล่างทำมาได้ดีมากเลยครับ ตัวย่อจาก SPK ครับศุภกรณ์การช่างครับนี่ ย่อ SPK เจอนาข้าวตั้งสวยๆนี่แทบวิ่งเลยครับนี่ แต่ว่าถือว่าเกี่ยวช้าครับนี่ เจ้าของขับคนขับใจเย็นครับ เน้นที่งานครับงานออกผลงานออกมาดีครับเกี่ยวข้าวสวยข้าวไม่หล่นไม่ตก เจ้าของนาก็ดีใจเลยครับนี่ เห็นเกี่ยวคนขับใจเย็นแบบนี้ ดูฝั่งอุ้มข้างบนหนึ่งข้าวไหลออกดีมากเลยครับนี่ ข้าวสวยครับปีนี้ เสร็จจากนานี้แล้วก็จะขึ้นไปฝั่งโน้นครับ ส่วนเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งรถอัดฟางฝั่งโน้นครับ มีเจ้าประซับเพชรรถไถที่ตักดินได้นะครับ เขาอัดฟางฝั่งโน้นเราจะไปชมฝั่งโน้นกันต่อหลังจากเสร็จสิ้นฝั่งนี้ ฝั่งโน้นก็จะเป็นเจ้าเดือทรนงครับฝั่งโน้นเห็นไหมเนาะ จะเดือทรนงอยู่เกี่ยวอยู่ฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวเราไปชมรถสวยๆเลสตั้งคันเจ้าศุภกรเจริญการช่างครับนี่ ใกล้เสร็จแล้วหน้าหนึ่งครับ น่าจะได้อุ้มหนึ่งนะครับเห็นถ่ายขึ้นรถหกล้อฝั่งนู้นเขียวๆครับคันเขียวๆหกล้อคันเขียว ถ่ายลงอุ้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับตอนนี้เราลงมาชมแบบใกล้ๆเลยครับนี่ กับรถเกี่ยวสวยๆเลยครับนี่ คันนี้เด็ดจริงครับ เลสทั้งคันเลยครับนี่ ครับ สนใจโทรได้ 089 836 1510ครับนี่ ครับ เราจะมาดู ขึ้นคันนาฝั่งนี้เลยครับนี่เกี่ยวนาฝั่งนี้ต่อครับ โอ้ ฝั่งนี้นาลึกครับนี่ ทุ่งนาข้าวสวยมากเลยครับฝั่งนี้นี่ ดูครับนี่ข้าวเหลืองอารามเลยครับ โอ้ฝั่งนี้ เด็ดจริงครับเด็ดจริง นี่ครับ ทุ่งนาเซาะกราวครับนี่ นี่ครับ มาดูเช็คสภาพรถครับนี่
แน่นใช่ไหม ลองเคาะนะเคาะแบบ
คนขับได้ยินเสียงอะไรแก๊กๆอยู่ แต่งโหดจริงครับคันนี้ นี่ครับ ไปดูเบาะนั่งขับครับนี่ โอ้ นี่ครับ เบาะนั่งขับข้างหน้า เบาะซิ่งครับใส่เบาะซิ่งครับนี่โอ้ แต่งโหดจริงอะไฟก็มีสปอตไลท์ครับ LED สปอตไลท์นี่
ว่าถ้าเป็นที่มันจะเอากระดาษ
แต่งทั้งคันครับนี่ ระบบ safety ก็มี ตัวดับเพลิงก็มีครับนี่ พอดีจมน้ำ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยครับ โหดจริงโหดจริงครับคันนี้อู้ไฟหน้าออกแบบได้สวยมากเลยครับนี่ ดูครับคมมากเลยไฟหน้า
ไม่มีใช่ไหม ดังมาเองอ่ะดังเพราะเสียงกล้องมากกว่า
นี่ครับ
กล้องแป๊บ
ศุภกรเจริญการช่างครับ
ไม่กระดิกเลยใช่ไหม กล้องมัน ติดมือพี่กลับไปนู่นยุ่ง ลงตรงไหนนู่น
មានត្រី
อ๋อ
ตึกข้ามหมดแล้วนะ
ត្រីចុះទៅ
เซเจริวร่องกรมเซเจริว
ไปบ้านเลยครับเดี๋ยวจะไป
អូ
อยู่อะไร
អូណោះត្រីចុះទៅណោះ
บาทจนจตรงกรม
สถานีรถไฟเช้ามาบอก
ครับ ไม่ได้ชื่อแต่เก่าประสบการณ์ครับคันนี้
บ้านหนองตากนั่นแหละ
คันไหน จะพาดูกันไหน
คันสีม่วงออกมาปีก่อนเลย
เขามาเกี่ยวแถวนี้เหรอครับ
ใช่เขาเป็นคนบุรีรัมย์เลย สถานีรถไฟบ้านหนองตาก
ที่เสร็จเล็กก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ที่เราอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้น
น้องตาก็เลยจะสั่งเดินไปเ
ไปไม่ไกลมั้ง
เลยจะสั่งยังเติมแต่เต้าข้างนู้นนะ
น้องตาดไหน มันมีบุรีรัมย์เนาะน้องตาด
นะเดวิดบุรีรัมย์
เลยตัวเมืองไปน้องตาด
ไม่มีอะไรมันไม่ได้หลวมมันกล้อง
น่าจะกล้องเหรอครับ
ในแป๊บมันเอง
ดังอ่ะดังมากๆเลยนี่
เดี๋ยวเวลานั้นเดี๋ยวเวลาทำใหม่ต้องให้ใส่
ปีเต็มไหน
อ๋อดอยกรมเลยแบบ ดอยตรา
ติด
อ๋อดอยเต้ง
ทำมือยัง
เสอุ้มมันมนรถ
เข้าอยู่ครับ
ตี
แต่ว่า
ร่างจัดเลย
ติ
มือกริ่งเลย
เอาบาทเจียงคือมาตามมือรถ รถทำไมติดตามอาการมือ รถละออหลังนั้นนะ
ตีประทา เบอร์ทารถทำไมกินมาตามมือกริ่งรถเนาะ
บาทเนี่ยรถอันนี้
5,000รถ จากกี่โมง
ที่บริการหลังการขายอ่ะ
ฟางมันจะไม่ ถ้าเกิดเรายกให้ฟรี
รถทำไมอ่ะ
หรือฟรีหน้าฟาง มันก็จะเบาลงคือความลื่นมันฟาง แต่ถ้ามัน
เดี๋ยวรถสักพัฒนารถจ้าให้กินเศร้าตามเยอะ
ไม่ให้ลอง
นี่รถแบรนด์อยู่บ้านหาย
ใช่ แล้วก็ ขึ้นไปปรับ ฟางเพราะว่าถ้าทำแบบนั้นฟางเราเอา เราก็ตัดออกมันก็จะเบาตู้ขึ้นก็ จะไม่แรงแต่ฟางจะ ออกยับออกคนแต่ก็ดีกว่าก่อนที่ไม่ได้ เพราะว่าถ้ารอให้มันสึกหมดเราก็ต้อง เกี่ยวไปเป็น100-200 ไร่เงี้ยก็ถ้างั้นเราก็ไอ้นั่นเองก็ได้ดีไซน์ให้เป็นไร
ไม่เป็นไรให้วัวให้วัวกินง่ายหน่อย
ไม่มีผลเสีย ให้วัวกินง่ายเหรอไม่ต้องเคี้ยวเยอะ
ไม่เป็นไรขอให้มันโล่งก็พอแล้ว
ลงอยู่
ไม่ติดไม่อะไรเงี้ยแค่ผมก็พอแล้ว
นี่ครับเทอร์โบท่อซิ่งครับนี่
ไม่เป็นไร ดูว่า แต่ถ้าเกิดจะให้ลื่นคือรถที่มันใช้งานไปแล้ว200 ไร่ก็จะลื่นเลยเพราะไอ้คมพวกคมในตู้มันก็จะงนไป อันนี้มันก็ยังแบบใหม่อยู่มันก็จะดูแบบ เปลือกข้าวนั่นก็จะมีตุยนิดนึง แต่ทำอย่างที่บอกก็ขายเลยแต่พอใช้ไปนั่นๆเราก็ปล่อยไว้เก่า ไม่มีผลเสีย ก็เบาขึ้น ทั้งวันเลยมั้งวันนี้ ลำเนี้ย
ครับ
งานเยอะมากเลยนะข้าวลำนี้
เรื่อยๆครับสุกตามกันครับ
จุดได้จำสันน่ะ บารถมือแน่ไทยกันแน่บ่
มาเด้เนี่ยมาจากยาก
นี่ครับจะลุยกันต่อเลยครับนี่
แต่ลัดจุบ้านนะฟิว นี่
ถ้าน่าจะไม่ได้นานรอบนะ
เห็นเจ้าอ่ะ
นี่ครับเบาะซิ่งครับนี่เลื่อนได้
ถ่ายสโลว์เด้อ อ่ะ
ยนสั้นบ่ ยนมาแสดงสั้นว่าไอ้ไทย
อ่ะ
ครับ เสียงนิ่มมากเลยครับนี่ เทอร์โบนี่ ครับไปถ่ายข้าวอยู่ครับนี่ ครับตอนนี้ก็จะถ่ายข้าวจาก ที่เตรียมอุ้มนะครับนี่ถ่ายลง6 ล้อครับนี่ โอ้เสียงเพราะมากเลยครับนี่ ฟิวฟิวฟิวเลยเทอร์โบครับนี่ แล้วก็จะยื่นมือใส่6 ล้อแล้วครับนี่ นี่ครับ ออกแบบได้สวยจริงครับคันนี้เลสทั้งคันเลยครับ เจ้าศุภกรณ์การช่างครับนี่ค่ายใหม่ครับนี่ ค่ายใหม่แต่เก่าประสบการณ์ครับ เมื่อกี้ก็ทาง ช่างเจ้าของรถ ที่โรงงานผิดครับเข้ามาติดตามดูอาการ บริการหลังการขายครับนี่ว่ามีรั่วมีซึมไหม นี่ครับ ค่ายใหม่ก็จะบริการดีครับ เพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียแบรนด์ของเขาครับ โอ้ฝุ่น น่าจะใกล้หมดแล้วแหละครับนี่ เสียงเริ่มโล่งๆแล้วครับ โอ้ ปุ่มหนึ่งได้เยอะครับนี่เกือบเต็มรถครับนี่ ครับตอนนี้ หมดแล้วครับนี่ ก็ใช้เวลาพอสมควรครับนี่ เพราะอุ้มในคันนี้คันใหญ่ครับอุ้มใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อครับนาข้างล่างครับนี่ ครับตอนนี้ก็พับมือเก็บนะครับนี่ จะไปดันต่อที่ทุ่งนาแล้วครับนี่ คันนี้แต่งสวยใส่เบาะซิ่งครับ รถเกี่ยวก็แต่งสวยครับนี่ พร้อมดันทุกที่ครับในทุ่งนาครับนี่ ครับฝากกดติดตาม ช่อง YouTube เซาะกราวบ่าวไทบ้านนี่ครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ
ในเรื่องหน้าเรื่องกรอบเลย